โอ้นี่เฮ้ยของจริงนะโอ้โดนจริงๆด้วยเห็นไหมเนี่ยจะเห็นชั้นสีทุกคนเห็นไหมแยกระหว่างสีเก่ากับสีใหม่อันนี้เป็นแนวรถอาจารย์อยู่นะตอนนี้วันนี้ลูกค้าเอารถวีออสมาขายแล้วครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่ารถคันนี้จะเดิมไม่เดิมและจะจบหรือไม่จบคันนี้ป้ายแดงมือเดียวไหมครับเดี๋ยวซื้อมือสองมา
รถของแฟนเป็นเหมือนมือสอง
มือสองนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูรถแป๊บหนึ่งนะครับพี่รถปี 09 ปีนี้ปี 2024 รถ 15 ปี 2 มือปกติรถปีลึกขนาดนี้เราไม่ได้รับนะแต่คันนี้ไม่แน่ใจว่าลูกค้า turn ไม่ turn เดี๋ยวมาลุ้นกันครับมันแข็งจริงไหมเนี่ยแต่ผมว่าแข็งจริงนะทุกคนดูดิเขาตีเส้นมาเนียนมากเลยนะแต่กดไม่ลงเนี่ยแข็งปักเลยเนี่ยดูดีรอยทำสีชิ้นเนี้ยไม่ค่อยเจอแบบนี้เลยว่ะแต่เส้นมันคมมากเลยนะทุกคนแล้วดูฝาหน้ามีความกึ่มระหว่างถอดไม่ถอดแต่ผมว่าถอดทุกคนดูดิเนียนเห็นไหมล้มนิดเดียวเองแล้วก็ดูสติ๊กเกอร์ไม่รู้มันเก่าหรือว่าแปะใหม่แต่ผมว่าแปะใหม่ว่ะน่าจะโดนหน้าละเนี่ยคนดูไม่เป็นคิดว่าไม่ถอดนะเพราะว่าน็อตมันดูเกือบไม่ถอดแต่จริงๆแล้วเนี่ยสีมันพ่นเข้ามาทุกคนดูความเงานะตรงเนี้ยมันเงาจากข้างนอกเห็นไหมปกติแล้วอะถ้าเป็นรถญี่ปุ่นเนี่ยด้านในเนี้ยสีมันจะด้านกว่าจะด้านเป็นลักษณะใกล้ๆเคียงแบบนี้แต่เนี้ยเงาวับเลยแก้มเนี่ยมีถอดทำสีมาแน่ๆโอ้นี่เฮ้ยของจริงนะดูหัวน็อตดิผมเดาว่าถอดนะแต่ลักษณะงานเขาแบบทำมาดีจริงๆดูเรียบร้อยมากผมว่าทำศูนย์เนี่ยมีพ่นมาถึงตรงนี้แน่นอนเนี่ยทุกคนดูดิสีต่างเลยนะทุกคนดูนะเมื่อกี้ที่ผมบอกดูสีนี้นะชิ้นนี้นะเงาวับเลยแต่ดูสีชิ้นข้างๆดิชิ้นนี้ใกล้ๆกันเนี่ยด้านเลยเนี่ยอันนี้เงาลื่นเลยอันนี้ดูง่ายเลยเมื่อกี้ผมเงานะดูฝั่งนี้ชิงฝั่งนี้ก็เงาแต่ว่าดูด้านกว่าไหมอันนี้ด้านกว่าเห็นไหมแต่ไม่หนักนะครับรถมันปีลึกแล้วทุกคนก็ต้องเข้าใจนิดนึงดูปียางปี 2019 สภาพเนี่ยไม่ดีนะครับแก้มเนี่ยเริ่มมีริ้วทุกคนเห็นริ้วไหมเนี่ยเริ่มแตกลายงานเล็กๆแล้วจริงๆไม่แนะนำให้ใช้นะครับยิ่งถ้าขับรถเร็ววิ่งทางไกลเนี่ยแอบอันตรายนะโอกาสยางระเบิดมันมีเดิมนะครับสวยงามเดิมอะไรเงี้ยน่าจะมีแค่แตะหน้ามานิดหน่อยไม่ได้ชนหนักอะไรนะครับแต่ว่าก็รถก็มีแตะหน้ามาแต่อย่างที่บอกนะครับรถปกติเราไม่ได้ซื้อนะรถปีลึกขนาดนี้ ก็เดิมทุกคนสติ๊กเกอร์พวกนี้เห็นว่าไม่มีรอยแกะเดิม ด้านท้ายนี่ดูสิโอ้แต่ผมว่ามุมนี้มันแตกๆแปลกๆนะทุกคนดูดิเห็นไหมรอยแตกของสีโอ้โดนจริงๆด้วยเห็นไหมสีเงาเข้าไปเลยแล้วก็ตะเข็บหายนี่มาเทียบฝั่งนี้ดูความชัดเห็นไหมตะเข็บมุมนี้สีเดิมๆแบบนี้ชิ้นนี้หายหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเนี่ยดูรอยนี้ไว้นะไม่หายแค่แตกแต่เนี้ยมีการทำสีเข้ามาจริงๆแกะตรงนี้เพิ่มดูได้ทุกคนได้ดูสีแต่จริงๆก็เดิมนะผมว่าก็น่าจะแค่ไล่สีเข้าไปมุมนี้เหมือนจะเดิมนะเพราะพอรถมันไปมุมนี้เนี่ยเราก็มีความกังวลอีกส่วนหนึ่งที่เราดูได้ก็คือด้านท้ายกับตรงฝาถังน้ำมันจริงๆดูอ๋อเนี้ยแข็งละเนี่ยเห็นไหมตะเข็บมันไม่ได้เส้นมันสวยมากแสดงว่าเข้ามุมนี้จริงๆแต่ก็ไม่เป็นไรนะมันน่าจะเข้าแค่ซุ้มล้อไม่หนักมากฝาถังน้ำมันทุกคนเนี่ยจะเห็นชั้นสีทุกคนเห็นไหมแยกระหว่างสีเก่ากับสีใหม่อันนี้เป็นแนวรถอาจารย์อยู่นะตอนนี้ดูเลขไมล์กัน โอ้แต่เครื่องโอเคนะเลขไมล์ 301,000 รถอายุ15 ปีตกปีละ 20,000 นิดๆก็มาตรฐานนะครับไม่ได้ถือว่ารถวิ่งเยอะวิ่งน้อยแต่เลขไมล์มันต้อง 300,000 อยู่แล้วเพราะรถมัน15 ปีเดี๋ยวไปคุยเจ้าของดูนะครับว่าคันนี้จะจบยังไงอันนี้คือพี่ขายเลยหรือว่าพี่จะ turn ครับ
ลองมาสอบถามเฉยๆครับ
สมมุติว่าพี่จะขายอย่างเดียวใช่ไหมไม่ได้ turn รถใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไม่ได้จะรถเคยชนมาไหมครับพี่
มันมี
ด้านหน้าไหม
ใช่ครับ
แล้วมีด้านหน้าแล้วด้านหลังซ้ายมีอะไรไหมครับพี่
มันมีตรงกันชนแค่นี้แล้วก็ช่วงกระโปรงหลังนี่น่าจะมันมีศูนย์ขับไปชน ศูนย์เขาถอยหลังไปเฉียวเฉยเฉียวเสา
อ๋อหลังซ้ายแน่เลย
เราไปถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์
อ๋อพี่ไปถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์
เป็นพนักงานศูนย์
แล้วเขาถอยชนโอ้เศร้าเลยรถแบบนี้ผมไม่ได้ซื้อแต่ถ้าพี่
แค่นั้นเอง
turn อ่ะผมจะมีราคาให้ผมต้องซื้อเพราะว่าจะ turn แต่เดี๋ยวผมให้ราคาไปคร่าวๆก็ได้ครับพี่เป็นไอเดียถ้า turn นะจริงๆรถก็ซื้ออยู่ประมาณอย่างพี่รถพวกเนี้ยราคาเล้งอยู่ประมาณนี้
ตอนนี้ rate ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ 50,000
ประมาณนี้ประมาณนี้แต่ถ้าขายอย่างเดียวเนี่ยผมไม่ได้ซื้อเลยมันขายลำบากพี่มันไม่รู้รับผิดชอบลูกค้ายังไงแต่วันนี้เรียนพี่ไว้ก็แค่ว่าเป็นไอเดียให้พี่ดีกว่าถ้า turn อยู่ประมาณนี้แถวๆนี้ต้องลองหาดูบางเต็นท์เขาก็ซื้ออยู่มีอะไร
เพิ่งมาครั้งแรกไม่เคยมารถเต็นท์เลย
ได้ครับพี่ยินดียินดียินดีครับพี่ให้เป็นไอเดียให้เป็นปรึกษาพี่ไว้แล้วกันถ้าสนใจอะไรก็หรือปรึกษาอะไรก็ถามจะให้น้องใหม่ดูแลได้ขอบคุณนะครับพี่
ไม่เคย ครับงั้นสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสรุปเคสนี้ไม่น่าจบนะครับคือพี่เขามาลองปรึกษาดูนะว่ารถเขาปีลึกขนาดนี้น่าจะขายได้เท่าไหร่นะครับก็วันนี้ให้คำปรึกษาไปใครขายรถได้ราคาดีนะครับติดต่อได้นะที่เจมส์ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้